คนให้เข้ากันครั้งสุดท้ายก็จะได้เป็น น้ำยาล้าง
น้ำเต็มแล้ว
อเนกประสงค์แล้วนะครับ สวัสดีครับ ผู้กองทำเกษตรมาแล้วครับวันนี้พามาชม การทำน้ำยาอเนกประสงค์นะครับของครอบครัวพิมพ์รัตน์นะครับบ้านของผู้กองเองนะครับที่สวน เจริญมินิฟาร์มสัตหีบนะครับวันนี้คุณภรรยานะครับเป็นคนมาสาธิตในการทำนะครับแล้วก็ลูกชายนะครับน้องเจริญนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับก่อน
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกวันนี้จะมาทำอะไรเอ่ย
สลาม
จะมาทำน้ำยาซักอเนกประสงค์นะครับน้ำยาซักน้ำยาล้างอเนกประสงค์นะครับในส่วนของส่วนประกอบนะครับก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยคุณภรรยา
มี เอ็น เจ็ดสิบ ค่ะ แล้วก็ เอฟ ยี่สิบสี่ ผงข้น
อ่า
แล้วก็มีกันเสีย มีกรดมะนาว แล้วก็สารใส่เติมกลิ่นมะนาวนะคะ แล้วก็จะมี สีที่เราใส่เป็นสีที่มาจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ เป็นสีของขมิ้น แล้วก็อันนี้เป็น
ผง
ผง
ฟูนะครับผงฟูนะครับส่วนประกอบมีอยู่สิบอย่างนะครับสิบอย่างนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือ
ฟูทำให้ ฟู
น้ำเปล่าจำนวน สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรนะครับในการทำนะครับเพราะว่าการทำหนึ่งครั้งก็จะอยู่ได้ประมาณได้ประมาณยี่สิบลิตรนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรนะครับ
อันนี้อะไร
เอ้า
อ่ะ มา ทำไง
เด็กๆมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไง
อ่ะ อ่ะถือไม้พายไว้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เติม เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ
เติม เอ็ม เจ็ดสิบ ลงไป
เอ็น เจ็ดสิบ
มันแข็งแล้วมันก็เป็นสลาม
ใช่ครับ
เอ็น เจ็ดสิบ จำนวนหนึ่งกิโลนะครับใส่เข้าไปในถังสีนะครับ
ทำยังไงล่ะพี่เจ
ด้านหลังของเรานะครับก็จะเป็นสวนของเจริญมินิฟาร์มสัตหีบเรานะครับซึ่งทำไว้ สำหรับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเรานะครับที่ครอบครัวเราดำเนินชีวิตอยู่นะครับ
เก่งไงอะลูก อ๋อได้ละ
แกะ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับเติมลงไปใน
ยังครับ
ในถังนะครับ
มันลื่น พ่อไม่
ได้แล้ว ทำสลามด้วยเหรอ
อ่ะ ทำยัง
อ้าว เอ็น เจ็ดสิบ นะครับเทลงไป
นี่เลย
เทเลย
หนึ่งกิโลนะครับน้องเจริญคนไปทางเดียวกันนะลูก
น้องเจริญคน
หมุนให้มันไปทางเดียวกันลูกอ่ายืนเลยลูกยืนเลย
โอเค
มันจับบินเหรอ
ใช่ เราทำสลามไง
ต่อไปก็จะเป็น สารขจัดคราบนะครับสารขจัดคราบ
เอฟยี่สิบ
จำนวนหนึ่งกิโลเหมือนกันนะครับ
โอ้ยแข็งมากมันก็เป็นสลาม ทำอย่างนี้แหละมันก็เป็นสลาม
คนไปก่อนลูกคนไปก่อนค่ะ
เราจะเติมไปสามส่วนพร้อมๆกันเลยนะครับ
เอาน้ำใส่มันถึงจะไม่เป็นสลาม
คือ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ
ยายบอกรู้วิธีทำ
แล้วก็ ผงข้นนะครับแล้วก็
อ่ะ
น้ำยาขจัดคราบนะครับสามส่วนนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ
อันนี้ก็คือน้ำมันรถยนต์
เวลาคนนะครับก็คนให้มันเป็น
<laughs>
เป็นเป็นในแนวทางเดียวกันนะครับผงข้น
น้ำมันรถยนต์ละลูก
นี่มันน้ำมันรถยนต์หรือน้ำยาล้างจาน
คนไปในทางเดียวกันค่ะ
อ่ะอีกอันนึงครับเนี่ยอันนี้ใส่นี่ผงข้นนะ
คนเลย
อ่ะ
ครับหรือว่าเกลือแกงเรานะครับ
อ่ะ
ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเกลือแกงนะครับ
ปวดมือจังเลย
เอาอยากทำสลามไม่ใช่เหรอ
โอ้มีฟองขึ้นมาด้วย
อ่ะค่ะคนเลยค่ะอ่ะคนเลยค่ะ
อ่าคนเลยเด็กๆคน
อันนี้ก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือโอ้
อ่าเกลือแกงนะครับหรือว่าผงข้นนะครับคนไปทางเดียวกันนะครับคนจนกว่า
น้องเก่ง
เหมือนหิมะเลย
เกลือแกงจะไม่มี
อืม
จะไม่มีเสียงสักๆนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับ
คนอย่างนี้ค่ะ
คนไปทางเดียวกันลูก อ่าเห็นไหม
อย่ามามอง
อ่ะน้องช่วยแม่คนหน่อยค่ะคนเก่ง
อ้าวช่วยแม่คนหน่อยเร็วลูก
เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวไปซื้อระเบิดมาโยน
เอาคนหน่อยเร็ว
เดี๋ยวหมาโดนระเบิด เฮ้ยช่วยคนไม่ได้มันชนกันเนี่ย
เนี่ยแหละทำอย่างนี้แหละคนไปพร้อมกันอย่างนี้ก็ช่วยกันทำอย่างนี้ก็ถ้าเขาช่วยกันแล้วเนี่ยค่ะ
อ้าวคนไปพร้อมกันลูกคนไปพร้อมกัน
อย่างนี้
พอแล้วพอแล้ว
คนต่อค่ะลูกมันยังไม่ละลาย เดี๋ยวมันจะไม่เป็นสลามนะ
คนต่อคนต่อเร็วคนต่อ
อ่ะไปทางเดียวกันอ่ะคนไปพร้อมกันเออ
มันติดอยู่เนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย
<laughs>
ติดอะไร
ช่วยแม่คนสิลูก
ติดอะไรคะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
คนจนกว่ามันจะแตกและละลายนะครับ
อายุยูทำอันนี้คุณแม่ทำอันนี้
ให้มันแตก
อย่าทำแรงนะครับแม่
เราจะรู้ว่าแตกไม่แตกหรือว่าละลายไม่ละลายอยู่ที่คนคนนะครับถ้าคนแล้วรู้สึกว่าเกลือมันละลายนะครับเราก็
โอเคค่ะ
เราก็พร้อมที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ
มาเข้ากัน
เป็นสลามยัง
อ่าคนคนไปทางเดียวกันนะครับ
เป็นสลามยังคะ
เด็กๆนั่งให้กำลังใจแม่เลย นั่งให้กำลังใจคุณแม่นะครับ คนจนกว่าจะเข้ากันนะครับเข้ากันหรือไม่เข้ากันขึ้นอยู่กับ ความรู้สึกของผู้คนนะครับถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเกลือมันละลายหมดแล้วนะครับไม่มีเสียงสักๆนะครับอยู่ในถังแสดงว่ามันละลายไปแล้วนะครับ ต่อไปถ้าละลายดีดีแล้วนะครับนำผงฟองนะครับ เอามาละลายน้ำครับผงฟองครับ ต่อไปนี่ครับผง ฟองใส่ในถังในแก้วนี้นะครับ ปาดเลย อ่าน้องเจริญคนรอแม่ลูก
อืม
อ่าเอาไปละลายในน้ำ
ไม่ไหว
อ่าแล้วก็คนนะครับ
เดี๋ยว เป็นอะไรอ่ะ เหม็นขี้อะไร
ขี้ไก่หรือเปล่านี่เราอยู่ข้างคอกไก่
ใครขี้แตก
นี่ไงไก่ในตะกร้านี่ไงเจ้าไก่
ไหน
เจ้าไก่เจ้าขี้แตกหรือเปล่า
ขี้แตกได้ไงเหรอ ขี้แตกแล้วน่ะ
ถามเจ้าไก่ดูสิ เจ้าไก่เจ้าขี้แตกเหรอ
เจ้าไก่ ขี้แตกแล้วน่ะ
ให้มันละลายถึงไหนอะ
ตัวเองขี้แตกแล้วน่ะ
อ่าคนคน คนให้มันละลายแล้วก็ไปเทใส่ในในในน้ำ
ที่บ้าน ที่สัตหีบมันก็มีไก่เยอะมากเลย
คนให้พอละลายนะครับแล้วก็เอาไปใส่ ในน้ำนะครับประมาณสิบลิตรก่อนนะครับ
น้องเจริญก็อยากได้สีส้มใส่สีส้มเข้าไป
สักครู่น้องเจริญคนไปก่อนสิคะ ให้ละลายเลยเหรอคะ
อืมพอให้มันแตกๆสักหน่อย
มันก็เหมือน เค้กเลยเนี่ย
อืม
น้องเจริญเล่นไปก่อน ตอนน้องเจริญยังเด็กๆแม่น้องเจริญยังไม่ได้สลาม
อ่าต่อไปนะครับเติม ผงฟองลงไปครับเติมลงไปเลยอ่า
ในนี้เหรอคะ
ใช่เติมลงไปเลย
เอาคน
เทลงไปเลยอ้าวคน
เด็ก
คนแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนของการเติมน้ำแล้ว ผงฟองเติมลงไปแล้วนะครับ อ่าน้องเจริญเป็นคนคน
ต้องใส่น้ำด้วยนะ
เออเดี๋ยวต้องใส่น้ำด้วยให้มันละลายก่อนลูกคนให้มันละลายคนไป
ใส่น้ำให้มันอร่อย
ๆอ่ะคนก่อน
ทางเดียวกันนะลูก
แฮ่
ช่วงรอนะครับน้องเจริญก็จะเล่นกับเจ้าไก่นะครับ ไก่ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าใครอ่ะ
ชื่อว่า น้องเจริญหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไก่ในตะกร้านะครับเอาไว้
ชื่ออันดา
<laughs> ชื่ออะไรนะ
อันดา
ชื่ออันดา ไก่ในตะกร้านะครับเลี้ยงไว้สำหรับ
แม่ไก่โคตรนี้
คนที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ
ชื่ออันดา แอปพ่อ
แล้วก็ต้องการที่จะอยากจะเลี้ยงไก่ไว้ในครอบครัวนะครับไว้รับประทานไข่นะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงในลักษณะนี้ก็ได้นะครับมูลของไก่
ไก่และก็ พ่อกบ ใส่
จะตกไปอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ต้นไม้เราก็ปลูกไว้ด้านข้างนะครับ
น้องเจี๊ยบ
ผมปลูกต้นกล้วยนะครับกล้วยหอมทองนะครับ
ใช่จะเลย
แล้วก็ต้น มะเขือพวงนะครับไว้ด้านข้างนะครับ
ไก่มันกลัวอะไรอ่ะ พ่อครับ
ไก่มันกลัวอะไร
เมื่อกี้คุณแม่ไปเดิน ไปโดนผึ้งมา ผึ้งอ่ะอันตรายมากเลยนะ
ครับลูก อ่ะคนให้เข้ากันนะครับ
มันก็จะเอาเลือดคนไปทำเป็นน้ำผึ้ง
จากนั้นก็เติมน้ำครับ
จริงอ่ะ
ต่อไปเติมน้ำเลยอ่าน้ำเติมลงไปเลย ประมาณสัก ห้าลิตร
เอาใส่อันนี้ด้วย
ก็ได้นะครับสิบลิตรก็ได้นะครับ เติมให้พอที่จะให้มันคนได้ง่ายๆนะครับ เติมน้ำลงไปครึ่งนึงครึ่งนึงอ่านั่นแหละ เอาคนต่อ
อ่ะคนลูกคนอ่ะคนเลย
อย่าคนแรงลูกอย่าคนแรงให้มันไปทางเดียวกันดีมากลูกดีมาก
อย่าคนแรงสิ
โอ้ย แม่ไม่คน
คนให้มันไปทางเดียวกันนะครับ
แม่แม่ต้องคน
โอเคแม่ขอโทษครับอ่าน้องคนอ่ะลูกอ่ะ
น้องเจริญคนบ้างสิ
คนลูกคนอ่ะอ่ะน้องเจริญคน
เหมือนฟองน้ำจริงๆ
<laughs>
ตอนนี้ไม่แข็งอีกแล้ว
คนเพิ่งตื่นนอน อ่ะ ทำสิ
เอาคนลูกคนคน
คนต่อค่ะให้มันละลาย
คนให้มันละลายนะครับ ให้มันละลายแล้วค่อยค่อยเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ ดูนะครับ น้ำยา ล้างอเนกประสงค์นะครับซักผ้าก็ได้นะครับ
อืม
ล้างจานก็ได้ล้างห้องน้ำก็ได้ถูพื้นก็ได้นะครับน้ำยาล้างอเนกประสงค์นะครับที่ ครอบครัวของเราใช้น้ำยาชนิดนี้นะครับเพื่อเป็นการ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของผงซักฟอกนะครับแล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ
นี่ทำไมเนี่ ยจะวิ่งวน
อ่ะถือไว้ค่ะ
ก็ได้ประมาณสัก ห้าถึงยี่สิบลิตรนะครับต่อครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้ประมาณเกือบสองเดือนนะครับถ้าใช้ในครอบครัวอย่างเดียวนะครับ
เสียงมาจากตรงไหนอ่ะ
ก็สองเดือนนะครับ
พ่อครับเสียงอะไร
เสียงไก่ไหมคะ
เสียงไก่หรือเปล่า เสียงอะไรครับ
เสียงเกมนาวินาวิเล่นไอแพดจริงๆ
<laughs> เสียงเกมพี่นาวิกเหรอ อ่ะคนต่อ คนให้เข้ากันนะครับวิธีการคนนะครับอย่าลืมนะครับคนไปทางเดียวกันนะครับ
น้องเจริญอยากได้รถใหม่อยากได้รถเป็นเครื่องบิน ผมอยากได้เครื่องบินใหม่ พ่อครับ
ครับลูก
น้องเจริญอยากได้เครื่องบินใหม่
อ้าวน้องเจริญจะเอาไปทำอะไรเครื่องบิน
อยากจะเอาไปขับคนเดียว
เหรอ
จะเอาไปรับตากับยายด้วย
นะ อ้าว เข้ากันยัง ถ้าละลายแล้วเติมน้ำลงไปอีกครับเติมน้ำลงไปอีก
เฮ้ยเหม็นขี้อะไรอ่ะ
ขี้ไก่หรือเปล่า เติมน้ำสะอาดลงไปอีกนะครับ ทีนี้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับพอคนรอบนี้เสร็จก็ต่อไปก็เติมเต็มถังได้นะครับ
ขี้เป็ดเหม็น จ้าจ้า
ด้านข้างฝั่งนู้นก็จะเป็น ไก่คอนโดนะครับ นู่นนะครับไก่คอนโดนะครับมีสองคอนโดนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆนะครับ
พี่แดงอ่ะ เหม็น ขอไปเอาแมสมาหน่อยเหม็นขี้ไก่ขี้เป็ด
ไก่คอนโดนะครับอันนี้คอนโดทำจากคอกคอกหมาเก่านะครับคอกสุนัขเก่านะครับ เลี้ยงไว้ ในพื้นที่จำกัดนะครับ นี่นะครับแคบๆเองนะครับแต่ก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไก่คอนโดนะครับช่วงรอนะครับในจังหวะที่แม่บ้านผมกำลังคนอยู่นะครับ ไก่คอนโดนะครับ ด้านข้างของไก่คอนโดนะครับก็จะเป็นกบคอนโดนะครับ
ฮะ ไม่เอามาเอามาทำไม
เดี๋ยวเราก็หิวไง
ไก่นะครับ ตรงนี้เป็นปลาดุกในบ่อพะยางนะครับนี่นะครับดุกในบ่อพะยาง นะครับก็มีกบในกระชังด้วยนะครับ กบประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบตัวนะครับ
เดี๋ยวเราก็เหนื่อยเราก็หิวไง
อืมอืมคุณนะ
น้องเจริญเอาน้ำมาและเอาโยเกิร์ตมา
อ๋อเราทำน้ำยาล้างจานแล้วเราจะเหนื่อยเหรอลูก
ใช่เราจะเหนื่อยและเราก็จะหิวด้วย
อ๋อเราเลยเอาอาหารมาเตรียมไว้
เสร็จยังคะ
อ้าวต่อไปใส่กรดมะนาว
มันเป็นสลามยังเนี่ย
กรดมะนาว
มันจะเป็นสลามของจริงเดี๋ยวก็บอกน้อง
เหรอคะ
กรดมะนาวนะครับแล้วก็ใส่
เจริญนะ
ครับ
กลิ่นมะนาวใส่ไปพร้อมกันเลยกลิ่นมะนาวแล้วก็กันเสียนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับในส่วนของ กันเสียเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้าเราใช้ไม่นานนะครับแต่ก็ใส่กันกันไว้ก็ได้นะครับ ไม่ไม่มีผลนะครับ ใส่กันเสียลงไปนะครับ จากนั้นก็เอา เอาสีผสมครับละลายในน้ำรอนะครับ สีผสมละลายในน้ำรอเลย
เอาช้อนมาเตรียมไว้ด้วยเดี๋ยวเอาช้อนตักเอง
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ยกเกิดใครเนี่ย
โยเกิร์ตของพวกเราไงพ่อกับแม่
อ๋อ
กินด้วยกันกันสามคน
โอเคลูก ละลายไว้อ่าละลายไว้อ่ะทีนี้ก็คนอันนั้นให้เข้าเข้ากัน
คนอันนี้แล้วก็เทอันนี้เข้าไปเหรอครับ
อ่าโทเทสีขมิ้นเข้าไป
และรอให้มันแห้งก่อนเหรอ
ให้มันตกตะกอนครับ
มันตกตะกอนเหรอ
ใช่ อ่าต่อไปเข้ากันดีแล้วนะครับก็เติม สีผสมลงไปนะครับถ้าต้องการสีเข้ม
แม่ครับแกะขวดน้ำให้ผม
ใส่หมดก็ได้นะครับหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการ สีอ่อนๆก็ใส่นิดเดียวนะครับสำหรับสีผสม เป็นสีอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่เราจะนำมาใช้นะครับอันนี้เป็นสีเหลืองนะครับที่ทำจาก ขมิ้น บดนะครับขมิ้นบดนะครับ ไม่เป็นพิษนะครับ ต่อไปนะครับ เติมน้ำเข้าไปให้ เต็มถังสีพอดีนะครับ
อันนี้ขวดนี้ของน้องเจริญ
เติมเข้าไป
และอันนี้ของน้องเจริญภาษา
เอาให้เต็มเลยครับ อ่า
อันนี้ของพ่อ
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับครั้งสุดท้ายนะครับ
และอันนี้ของแม่ อันนี้ก็ของพ่ออันนี้ก็ของแม่ อันนี้ของน้องเจริญ
คนให้เข้ากันครั้งสุดท้ายก็จะได้เป็น น้ำยาล้าง
น้ำเต็มแล้ว
อเนกประสงค์แล้วนะครับ พอคนให้เข้ากันเสร็จก็รอให้ตกตะกอนนะครับตกตะกอนสักพักหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นน้ำยานะครับน้ำยาล้างอเนกประสงค์นะครับแล้วเราค่อย กรอกใส่ขวดนะครับ
ดูดูความข้น
อ่าวิธีดูว่าน้ำมันน้อยหรือน้ำมันมากนะครับวิธีการดูนะครับอ้าวดึงขึ้น ยกขึ้นอ่าเติมน้ำเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าสมมุติว่ามันไหลเป็นเส้นแบบเนี้ยแสดงว่ามันพอดีนะครับแต่ถ้ามันไหลแล้วมันเป็น ไม่เป็นเส้นนะครับไม่เป็นยางนะครับแสดงว่า
กินน้ำหรือกินขนม
เราเนี่ย ใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ ใส่น้ำเยอะเกินไป
น้ำหรือกินขนม
ของแม่คนกลมๆอย่างนี้เออ
อ่าพี่นวิคน น้องเจริญนั่งลงครับนั่งลงนั่งลง
เจริญนั่งลงก่อนครับ น้ำดีๆลูก
นั่งลงดีๆ
อ่ะคนช่วยกัน
อ่า อ่าคนช่วยกันสามแม่ลูก
อ่ะหนึ่งสองสาม
ทำไมมันขยับไม่ได้
นี่
อ่าคนช่วยกันต่อไปมองกล้องมองกล้อง
อ่ะมองกล้อง
หันหน้ามา ฝากติดตาม
อ่ะฝากติดตาม
ฝากติดตามน้องเจริญหน่อยนะครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
อ่ะฝากติดตามสวัสดีครับทำดีๆ
สวัสดีครับบ๊าย
ทั้งหมดเลย
เจริญอ่ะ
บาย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บบ๊ายบาย